ธิดากัญญาพัชรครับอยู่ร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองเจอกับพรแพรวาต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างพายธิดากัญญาพัชรบอกว่าเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ากลับบ้านแน่นอนจึงได้พายแรงแซงหนีอยู่พรแพรวาก็บอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แก่ต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างพายเพราะว่าอาทิตย์หน้าไอ้คู่นี้มันจะไปพายลำเดียวกันที่บางพยอมดูว่าพายเรือบางพยอมต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างเปิดพรแพรวาพรแพรวายังพายแรงแซงอยู่กัญญาพัฒน์กัญญาพัฒน์ก็บอกว่าไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่ได้ก่อนแล้วกัญญาพัฒน์ก่อนแล้วก่อนได้แกได้หรือไม่ได้
เอาละครับถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าเอากันจริงเอากันจังครับลง เทวาธิดากัญญา ไม่มาจากป่าพยอมประเทศสยามป่าเทศป่าเทศสยามแล้วไม่ใช่ประเทศสยามพอเทวาเทวาจะแซง
ต่อไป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 
สนุกเลยครับคู่นี้ครับยังตัดสินได้ รุ่นพี่เกลมา ไม่ได้ตีลูกคอไม่ดีตอนเนี้ยถ้าเย็นหน่อยลูกคอจะมา
ไม่ได้ฮะลูกคอไม่ดีอ๋อ กรรมการครับยกธงครับน้ำเงินครับ
แม่
ให้ทางด้านพรแพรวาครับเอาชนะทางด้าน
แม่กัญญาพัฒน์ทำไมพลิกล่มแล้ว
ธิดากัญญาพัชรครับ
แม่
โอ้โห
ทวงน้ำเข้าเรือนเดียวหมดเมื่อกี้
ครับ
ถ่ายแล้วแล้วก็
พรแพร
กรรมการจะยกผิดเหรอ
ยิงมันพะยะค่ะ
ไม่ ไม่มันจะยกสีแดง